คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่เลขดับนะครับ เป็นดับทุกหลักนะครับ ดับบนหนึ่งเลขดับทุกหลัก แล้วก็ดับล่างอีกหนึ่งเลขนะครับ ดับทุกหลัก งวดที่ผ่านมานะครับ ให้ไว้เข้ามาเฉพาะดับบนนะครับ ส่วนดับล่างหลุด ก็มาใช้สูตรใหม่นะครับสำหรับดับล่าง ดับบนก็เราใช้สูตรเก่ากันต่อนะครับ มาเริ่มกันที่ดับบนทุกหลักกันก่อนนะครับ นี่เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็ดับมายาวๆนะครับ ยี่สิบห้างวดด้วยกันนะครับ สูตรนี้ สูตรที่เราใช้นะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหนึ่ง ใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกหนึ่งตัวก็จะได้หนึ่งเลขนะครับ หนึ่งเลขนี้นะครับ ต้องไม่มาทั้งหลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยบน มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นตัวตั้ง หก บวกเจ็ดบวกหกบวกหก หกบวกเจ็ดนะครับได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปบวกเลขคงที่นะครับ ยี่สิบห้าบวกกับ หนึ่งคงที่นะครับ ก็ได้มาเป็นเลขหกนะครับตัวนี้เอาเฉพาะหลักหน่วยไปบวกนะครับ ใช้เลขห้านะครับไปบวกกับหนึ่งคงที่ก็ได้เลขหก ไปดูผลกันนะครับสิบหกเมษายน รางวัลที่หนึ่งนะครับสองหกหกสองสองเจ็ดเลขท้ายสองตัวแปดห้า บนนะครับก็คือหลักร้อยสิบบนหน่วยบนนะครับหลักร้อยออกเลขสอง สิบบนเลขสองหน่วยบนเลขเจ็ด ให้เลขหกไม่มานะครับถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหาวันที่สองพฤษภาคม ใช้วันที่สิบหกเมษายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสองหกหกสองสองเจ็ด เลขท้ายสองตัวแปดห้า สอง บวกเจ็ด บวกห้าบวกห้า สองบวกเจ็ดได้เก้านะครับ ห้าบวกห้าได้สิบ เก้าบวกสิบเป็นสิบเก้า ก็ใช้เฉพาะเลขเก้านะครับ นำเก้าไปบวกกับเลขคงที่ เก้าบวกหนึ่งคงที่ ได้สิบ เลขดับก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับใช้เฉพาะหลักหนึ่งนะครับ สองพฤษภาคมไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกสองหนึ่งสามสามแปดแปดเลขท้ายสองตัวศูนย์หก หลักร้อยออกเลขสาม สิบบนเลขแปดหน่วยบนเลขแปดให้เลขศูนย์ไม่มาถูกต้องนะครับต้องไม่เข้าทั้งสามหลัก งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับเรามาหางวดนี้กันจากสูตรนี้นะครับ ในวันที่สองพฤษภาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสองหนึ่งสามสามแปดแปดเลขท้ายสองตัวศูนย์หก สามบวกแปดบวกหกบวกหก สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้ ยี่สิบสาม ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขสามนำสามไปบวกกับเลขคงที่ ในสูตรนี้ก็คือบวกหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่เลขดับก็จะเป็นเลขสี่นะครับ สรุปนะครับดับบนทุกหลักงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขสี่นะครับก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับงวดก่อนก็ ให้ไว้ก็เข้ามานะครับ ไปจะเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดก่อนหลุดไปนะครับสำหรับ ดับล่างทุกหลัก สูตรนี้ก็ดับกันมายาวๆนะครับยี่สิบห้างวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาแบ่งปันนะครับก็คือหลักร้อย บวกสิบบนบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวกหกนะครับ สูตรนี้ใช้ห้าหลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกหนึ่งตัว ก็จะได้หนึ่งเลขเป็นเลขดับต้องไม่มาทั้งสิบล่างและหน่วยล่าง มาดูตัวอย่างกันนะครับ หางวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามเลขท้ายสองตัวสามสอง ห้าบวกหกบวกหก บวกสามบวกสอง ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ใช้เลขสองไปบวกเลขคงที่ สอง บวกหกคงที่ได้แปดนะครับ เลขดับของวันที่หนึ่งก็จะเป็นเลขแปด ไปดูผลกันนะครับรางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้าหกแปดเจ็ดเลขท้ายสองตัวสามหก เราหาดับล่างทุกหลักกันนะครับ ให้เลขแปดนะครับสิบบนออกเลขสามสิบล่างไม่ใช่สิบบน สิบล่างออกเลขสามหน่วยล่างออกเลขหกเลขแปดไม่มาถูกต้องนะครับ เลขดับ ไม่มาไม่ออกนะครับสำหรับเลขดับตัดทิ้งนะครับ อย่างก็ต่อไปนะครับหาวันที่สิบหกเมษายนใช้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นตัวตั้ง หกบวกแปดบวกแปดบวกสามบวกหก หกบวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหกได้สามสิบเอ็ดนะครับ ใช้เฉพาะเลขหนึ่ง นำหนึ่งไปบวกเลขคงที่ ในหกสูตรนี้ก็คือบวกหกนะครับหนึ่งบวกหกคงที่ได้เจ็ด ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขดับ ไปดูผลกันนะครับสิบหกเมษายน สองตัวล่างนะครับแปดห้า ให้เลขเจ็ดนะครับสิบล่างเป็น เลขแปดหน่วยล่างเป็นเลขห้าก็ไม่มาทั้งคู่ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับสองพฤษภาคมนะครับหางวดนี้ใช้วันที่สิบหกเมษายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสองหกหก สองสองเจ็ดเลขท้ายสองตัวแปดห้า สอง บวกสองบวกสองบวกแปดบวกห้า สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกสองได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้า ใช้เลขเก้านะครับไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกหกคงที่ได้ สิบห้านะครับเลขดับก็จะเป็นเลขห้า ไปดูผลกันนะครับวันที่สองพฤษภาคม วันที่หนึ่งออกสองหนึ่งสามสามแปดแปด เลขท้ายสองตัวศูนย์หก ให้เลขห้านะครับออกเลขศูนย์กับเลขหกไม่มาถูกต้องนะครับ จากสูตรนี้นะครับหาวันที่สิบหกพฤษภาคมกันนะครับใช้วันที่สองพฤษภาคมเป็นตัวตั้ง สามบวกแปดบวกแปด บวกศูนย์บวกหก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้า ก็ใช้เลขห้านะครับไปบวกเลขคงที่ ห้าบวกกับหกคงที่ได้สิบเอ็ดเลขดับก็จะเป็นเลขหนึ่ง สรุปนะครับดับล่างทุกหลักงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทีนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดนะครับสำหรับดับล่างทุกหลัก ให้ไว้เป็นเลขหนึ่งนะครับงวดนี้ ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับครบแล้วนะครับเลขดับ ก็มีสามคลิปด้วยกันนะครับ ใครต้องการดับหลักไหนนะครับก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ